ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา ครับวันนี้มีผู้ที่สนใจไผ่มา3ท่าน เปิดตัวสวนครั้งแรกเลยครับ ยังไม่มีนะที่จะพามางี้นะท่านแรกเลยครับพอดี ท่านนี้ต้องการไผ่แต่ปรากฏว่ามันยังไม่มีของนะก็เลยไปขุดเอาเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ครับ น้ำก็มา ไม่ได้มาเยอะแยะ ไม่มีใครเคยมาแล้วก็ไม่ค่อยได้เปิดให้ใครเข้าชมพอดีของมันขาด อันนี้ก็เป็นสวนที่นี่คณะแรกนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับนี่นะครับนี่เราก็เปิดตัวขายไปเลยประมาณเราซื้อมาเมื่อสัก18 ปีที่แล้วซื้อมา 28,000 ตอนนี้เราบอกขายล้านหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้มีคนซื้อไหมเนี่ย <laughs> สภาพน้ำดูสิ <laughs> ซื้อมา18 ปี 28,000 บอกเสร็จเลย ให้เรารู้จักน้องก่อนน้องชื่ออะไรเดี๋ยวแนะนำเองดีกว่า
ชื่อโอมครับผม
มาสนใจไผ่อะไรวันนี้มาเนี่ย
วันนี้
อะไรที่จะมาขุด
เรนโบว์ครับ
สังวรเรนโบว์
ไผ่ผักโยก
ผักโยกและอีกตัวหนึ่ง
นางฟ้า
นางฟ้านางฟ้าที่ย้ายมาจากนครนายก นะ คุณคนแรกที่มานะเนี่ยอย่างว่าแหละ คนแรกจริงๆอันนี้พอใจไหมนี่สวยแล้วแทงแล้วด้วยแล้วก็
โอเคครับอาจารย์
นี่หน่อออกแล้วด้วยอย่าให้ตายนะเห็นไหมนี่แทงหน่อแล้วด้วย ไปกอแล้วด้วย
ปลูกนะครับ
ดีเลยเนี่ยคือเป็นหน่อแล้ว นี่มีหน่อแล้วสองนี่ อันดับแรกได้แล้วครับนางฟ้ามาดูไว้ตรงนี้วางตรงนี้นะจะได้รู้เผื่อบางคนเขาอยากเห็นว่าเอ๊ะขุดกันยังไง มือใหม่เขาไม่รู้ไงนี่ เห็นไหมครับดูนี่หน่อสองหน่อคู่เลยเนี่ย
เป็นขี้วัวใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นขี้ไก่แต่ว่าขี้ไก่เก่าใช่ไหม
ไก่ อ๋อ
กระสอบเราตอนนี้นะ10 กับ 13 บาทแล้วแต่ฝีมือคุณว่าคุณซื้อได้ตรงไหน ทีนี้เปิดตัวอีกตัวนึงนี่คือตัวที่ มีคนแอบซื้อไป4 กิ่งเนี่ยเรา
อ๋อ
เร่งแบบ มาดูเลยครับนี่ เราเร่งมากๆยังไม่เปิดขายไม่ใช่ไม่เปิดตัวลุงมาอยู่เรื่อยบางทีฝนไม่มีก็ตักน้ำราด
อืม
นี่เห็นไหมครับนี่เร่งจำนวนสุดๆเลย
สวย
สวยแล้วเหมือนเลยอ่ะ
ครับ
เหมือนเลยทีนี้มาตัวที่สอง ตัวที่สองนะมาทางนี้จ้า บอกโอมว่าหมดอีกหลายตัวนี่ไงไหม เห็นไหมเนี่ยว่ามันสวยขนาดไหนเนี่ยลุงมองเองอยากซื้อ นี่ลุงยังอยากซื้อเลย
อ๋อ สวยสวยสวยลาย
สวยมากลุงบอกมันไม่ใช่สวยแต่มาสวยมาก ตัวนี้คือ
อืม
คุณยังไม่มีนี่คือด้ามพระสีทอง นี่คือตัวที่เรากำลังเร่งจำนวนแล้วจะอยู่ในแปลงผมมีนี่ด้ามพระสีทองนะ
อ๋อ ครับ
นี่ตัวที่โอมได้วันนี้ไป ที่บอกว่า
สังนวล
ไม่ใช่
เอ้ย
แคนดี้มาจากเมล็ด
อ๋อแคนดี้
นี่แหละแคนดี้มาจากเมล็ดพันธุ์คัดแต่มาจากเมล็ดนะไม่ใช่พิงค์นะ
อ๋อ ครับ
อ่ะทีนี้มาดูการอนุทายหน่อย ดูว่าแคนดี้กับพิงค์แคนดี้อ่ะต่อมาก่อนจะมาอันนี้แวบมาดูก่อนว่าโอมจำได้ไหมว่าอยากได้ตัวไหนไปนี่จำได้ไหมนี่
โอ
เฮ้ย้ ผมหักไปแล้วไม่เป็นไร
ฮะ
เหยียบเองมาไม่เป็นไรไม่มีปัญหามา
เอ๊ะ
นี่ไง
เสียดายอะ
นี่ไงเห็นไหมนี่จะยังไม่ทำอะไรมันมาดูนี่ก่อนนี่คือพิงค์ นี่คือพิงค์ คุณจะได้รู้ว่าความแตกต่างมันมีมันไม่ใช่ไม่มี เป็นไผ่ที่มาจากไม่รู้อายุนี่คือเห็นยังนี่คือเห็นไหมหน่อสีทองตัวนี้เป็นสร้างไพรครับแต่อันนี้ข้อเด่นของเขาคือสวยคนละแบบกับตัว แคนดี้อันนี้เรียกว่า pink pink ที่แปลว่าชมพูเนาะ
อ่าฮะ
Pink Candy หน่อเป็นสร้างไพรแต่อันนี้ข้อเสียคือไม่รู้อายุ
อือฮึ
แต่ตัวนั้นอ่ะเป็นตัวที่ลุงคัดเองเก็บเองรู้อายุสวยคนละแบบ
อ่าฮะ ครับ
คุณได้นี้ไปแล้ว
อ่าฮะ
แล้วได้อันนั้นด้วยวันนี้เพิ่งได้ไป
แคนดี้โอเค
นะครับแคนดี้นะนี่ย้อนกลับมานี่คือสุดปลายแล้วแต่ยังไม่ค่อยแตกใบขิงใช่ไหมนะ
อ่าฮะ ครับ
คือเพิ่งจะเริ่ม
อ่าฮะ
อันเนี้ยเห็นไหมแตกใบแล้วค่อนข้างจะผ่านแล้วนะครับเนี่ยจริงๆมีไม่กี่กอแต่กอแม่ที่อยู่กบินบุรี
อ๋อ
มีกอใหญ่ๆยักษ์เลยเราปลูกไว้น่าจะเป็นเราแปลงนั้นเราเช่าเข้าธันวาเนี่ย11 ปีเราน่าจะลงไว้อย่างน้อย8 ปี มีแต่ว่าค่อยๆทยอยเอามาเพราะตัวนี้เราก็เห็นไหมถ้าคุณเห็นอย่างนี้นะคุณจะรู้เลยมันโคตรสวยเลย
ครับ
โคตรสวยเลยอ่ะตัวนี้วันนี้ก่อนทีนี้ที่อยากให้ดูอีกตัวหนึ่งมานี่เลย ผมเห็นอยู่แถวๆนี้แหละ คุณได้ไปแล้ว ที่จะให้ดูคือนอขาวเพละเลย ได้ไปแล้ว แต่ว่า มันอยู่ตรงไหนเนาะนี่ก็ใช่ นี่คืออะไรเดี๋ยวถามเขาเรียกว่าติ๊กตอกติ๊กตอกให้โอมตอบนี่คือไผ่อะไร
ที่มันดำดำยังดำเปล่า
Pink Candy
อ้าวเหรอ
นี่แต่มันยังไม่ยืดมันยังไม่โดนแดดเห็นไหมเนี่ย
อ่าฮะอ๋อ
Pink Candy นี่ Pink Candy แต่ไม่โดนแดดกอเดียวกัน
ครับ
ก็ไม่ใช่พันธุ์เดียวกันแต่มาคนละกอเห็นไหมนี่เดี๋ยวมันจะโดนแดดแล้วมันจะแดงแป๊ดถ้าไม่โดนแดดสีไม่ค่อยเท่าไหร่
ปันเดียวกัน อืม
นะครับPink Candy นะ แล้วยังมีตัวงามๆมีบานไปหมดที่นี่มันแอบไง
<laughs>
แอบเยอะมาก เดี๋ยวผมกำลังมองหาไอ้ตัวที่คุณได้ไปก็คือเหลียงสีทองหรือว่าเหลียงด่าง นี่ก็ตัวที่คุณอยากได้แต่ว่ามีเยอะเดี๋ยวจะเลือกกอไหนที่ชอบใจ ตัวผักหยกอ่ะ
ครับ
เยอะครับผักหยกผมลงไว้บานเลย ให้อันนี้นี่โอมมาดูนี่ เห็นยังนี่คุณได้ไปนี่มันจะเริ่มยืดแล้วนี่มาดูมุมนี้อ่ะ
นั่นเหรอครับอาจารย์อ่าฮะ
นี่ไหม นี่คือเหลียง สีทองหรือว่าเหลียงปีดีเห็นไหมนี่หน่อขาวๆเห็นไหมแล้วดูนี่เขากำลังจะเริ่มยืดนี่อันนี้กิ่งนี้มาจากการตอนนะ
อือฮึ
ช้าตอนนี้ช้าแต่ว่าจริงๆแบ่งได้บานเลยผมมีกอหนึ่งอยู่ตรงไหนที่กำลังนึกอยู่นี่ที่คุณมองว่าเอ้ยทำท่าจะเอาดีไม่เอาดีแล้วคุณสรุปแล้วไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยเงินยังไม่พอนะ
ครับ ครับ
ตัวนี้คือตัวที่เขาเรียกว่าไผ่ตรง ใบทองแต่อันนี้โคลนนี้คุณดูนี่
ตรงใบทอง
เห็นไหมสวยปิ้งเลยแล้วหน่อกำลังแทงดูนี่
อ๋อ
เห็นไหมนี่
สวยสวยสวย
ถึงได้บอกว่ามานี่คุณหมดอีกเยอะแล้วอันนี้ก็คือที่ผมบอกให้ดูในกระถาง
ตรงใบตอง
ใช่ไหมล่ะนี่ผมมีไว้ซื้อไว้3กระถางนี่ก็ดูกำลังโดนแดดนะมันก็จะสวยนี่อีกตัวหนึ่งนะนี่ก็ตรงทองอันนี้เขาเรียกว่าตรงทองเพชรสีสุกเจ้าของก็ปล่อยแพงมากตัวนี้
อ๋อ
ผมเห็นแล้วอันนี้น่าจะ แล้วก็มีตัวหนึ่งคุณได้ไปยังตัวนี้ก็ตัวท็อปอีกตัวหนึ่งที่เราชอบมาก นี่ ยอดทองน่าจะยังไม่ได้มั้ง
ยอดทองยังครับ
เนี่ยดูดินี่ก็กอหนึ่งนะมันแปลกคือลำสีเขียวหมดเลย
อ่าฮะ
แต่พอตรงข้างบนมันจะแดงเลย
อ๋อ
แดงเลยแล้วก็อันนี้ประหลาดนะเวลาแห้งลายขึ้นอีกต่างหาก เป็นกลุ่มแห้งแล้วลายตายแล้วสวยเนี่ย มันได้หลายเด้งมาก
โอ้หลายเด้งเลยอ่ะ
ใช่นี่กอนี้ก็ใช่ นี่กอนี้ก็ใช่เห็นไหมนี่ นี่คือผักยอดทอง นะ
อืม
ตัวที่คุณมาซื้อวันนี้นี่คือตัวนี้จ้ะ
ยอดทอง
มันจะคล้ายๆกันกับไอ้นี้เราเรียกว่าไอ้นี้ได้ไปแล้วมั้ง หรือไม่เอาไปก็ไม่รู้นะนี่คือด่างบะจ่าง
อ่าฮะ อ๋อ
มันมีสีเขียวมากกว่า
ครับ
แล้วใบจะใหญ่ เมื่อมันสมบูรณ์เต็มที่ใบจะใหญ่มากแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นใหญ่เท่าไหร่
ครับ
เห็นไหมแต่เดี๋ยวมันใหญ่เต็มที่แต่มันมีความแตกต่างคืออะไรมันออกเขียวเนี่ย เยอะกว่าอันนี้มันจะออกขาวมากกว่า
เยอะกว่าขาว อ๋อกาญจนาจะขาวเยอะกว่า
ขาวเยอะกว่านะ ทีนี้มาดูตัว ที่ คุณได้เลี้ยงดำไปแล้วอย่างเลี้ยงดำได้ไปแล้วนี่
ได้ไปแล้วครับ
เลี้ยงดำคุณพาไปดูตรงนู้น
ได้แล้วครับอาจารย์
นี่ก็ผักหยกเห็นไหมโอ้โหอันนี้ ทีนี้เราจะยกยังไงให้ไปแล้วไปรอดเลยคือใหญ่เกินก็จะเอาไปลำบาก แล้วก็นี่ดูมีหน่อเต็มเลยเนี่ยสองกอเลยเนี่ย เป็นการแถมไปด้วยระวังนะคุณมา อันนี้คือผักหยกนะครับดูทั้งกอเลยแถมกันไปด้วยแล้วยกกอยักษ์ให้เลย ห้ามตายนะเพราะว่าโอ้โห พอขนาดนี้แถมบ้างอะไรบ้างกันไป กอยักษ์
ใช่ครับ
สวยเลย
มันเขียว
มาดูครับสวยยังไงเห็นไหมครับเนี่ย
ดูแล้วมันสบายตามาก
เขียวเงาเลย
คุณหลบไปเด้อ หลบผมเด้อเวลาคุณ มาได้ดูตาหลังชักไปตายเลยนะ ชักก็ไปป๊อกเลย
เออ
ไอ้ทางนี้ก็จะก้มถ่ายไอ้ทางนี้ก็มองไม่เห็น ฆาตกรรมอยู่ในแปลงนี่เลย ไปเพราะว่าเขาต้องหักอยู่แล้วเวลาเขา นี่ครับยกทั้งกอนี่พิเศษเป็นการแถมไง
เออ โหกอนี้
เป็นการแถมกันด้วยสวยงาม นี่ผมได้มาลงแปลงใหม่ตรงนี้รอดหมดแล้ว นี่ผักไอตัว ของตัวใหม่ ย้ายมานี่หมดเลย ย้ายมานี่หมดเลยแล้วนี่ดูดินี่หนอมันจะเขียวให้ดูให้โอมมาดูดิถ้าเป็นตัวอื่นๆหนอมันจะเขียว ตัว สร้างไผ่อะ กับไอตัวไผ่เลี้ยงดอกพิเศษอะ หนอมันจะเขียวนะอันนี้มันหนอมันออกทองฟ้าหมุน ฟ้าหมุนแสงคุณดูมันขึ้นทีหนึ่งนะ
ผมเอาไปอันนึงแล้วแต่เหมือนจะไม่รอด
เหรอ เอ้าเหรอ
นะครับอาจารย์
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวไปเอาไป เอาเดี๋ยวไปแบ่งที่บ้านนี่มาดูนี่ขึ้นทีหนึ่งหกหนอนะคุณดูมันขึ้นนะ มันขึ้นทีหกอะ ขึ้นเป็นหวีเลยเห็นไหมนี่ ขึ้นทีเป็นหวีเลยนี่หนอมันขึ้นทีเห็นไหม
อาจารย์นี่
หกเลย
สวยอยู่ส่วนหน้าที่เขา ทำสวนสวยๆแถวเขาอะครับ
เห็นแล้วนี่ คุณดู โอ้มีหน่อด้วยอ่ะไม่เป็นไรนี่คุณดูมาดูตรงนี้คุณมาดูนี่เห็นยัง
โอ้โหมันจะ
เห็นหน่อไหมนี่ ที่ได้แต่ไม่เป็นไร หน้านี้ก็ถึงไม่ค่อยอยากขุดกันเพราะว่ามันจะโดนหน่อ
ต้องปลูกเลย
ก็ต้องยอม
ปลูกเลยแล้วให้น้ำนะ
แรงคนแก่
อันนี้อะไรนะนวล
เราเรียกว่าเรนโบว์ครับ
เรนโบว์
สร้างนวลเรนโบว์ สร้างนวลนะครับนี่ออกม่วงเลยเห็นไหม
สร้างนวลแต่ว่ามันก็สวย
ไอจะฝอยสวย ปิ้งเลย
เออ
นี่ สร้างนวลเรนโบว์ สร้างนวลเรนโบว์ พวกนี้ ที่น้องก็พูดว่าจะตัดหญ้าไม่ได้เพราะว่าเราจะขุดแบบนี้ต่อไปเราขุดออก ขุด ตัวนี้คุณก็ได้ไปแล้วมั้งแต่ยังไม่ออกสีมันจะมีสีสวยมากตัวนี้
นินตาชอยนี่มันอยู่ในสายพันธุ์เป็นเลี้ยงหรือว่า
เป็นไผ่จริงครับเป็นไผ่จริง
ไข่จริง
จริงนี่คือใจเจนโตครัว แอตเตอร์เป็นไผ่ใช้ลำแต่ตัวนี้มันกลายพันธุ์มา อ้าวสวยเลยนี่นะ
อ่า
อ้าว
อาจารย์มาบ่อยไหมครับที่เนี่ย
เมื่อทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ
ใช่
โอ้ไปกลับไปกลับทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
ใช่
ไปกลับไปกลับความสุขของเราละครับมาดูมันมาลดน้ำมาหิ้ว
โอ้ยเป็นความสุขจริงๆนะ เราชอบ เออ
มาหิ้วก็นี่นะตัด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 เลย หนึ่งคน แล้วก็นี่ก็สวย ไปถึงก็ปลูกได้เลยอ้อยเคี้ยว
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คบกันยัง ไปถึงเขาตัดใบนะ นี่เด้อ ตัดใบแล้วก็เรียบอัดน้ำเด้อไป
กลัวนอมัน
ครับ
ถึงก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลยถ้าเผื่อฝนตกไม่ตกนะ
ครับอาจารย์
เนี่ยยกทั้ง
เอาลงหลุมไปเลย
โหนี่ก็เพียบเลยเนี่ย ด่างสวย
หนูว่ามันสวยอะลุงโอม
สวยสวยสวย
นี่
หนูเดินผ่านหลายรอบแล้วนะหนูก็มาจับอยู่เนี่ย
และนุ่มนี่ลวกด่าง
ใช่มันปล่อยปล่อยสวยดี
เรากำลังเร่งจำนวนมันอยู่ครับนี่
ลุงโอมจับแบบเอามือแบบนั่นนี่เด็
นุ่มเลย นุ่มครับนี่ นี่ลวกด่าง
ลวกกลางเออใบ
เนี่ย
ไอ้นี่ชุง
นุ่มใบนุ่ม
อืม
ยีนี่ชุงยีเรากำลังเร่งจำนวนมันอยู่ชุงยี
สวยดีนะจ๊ะ
ชุงยีคุณได้ไปแล้ว
ใบเล็ก
และกาซิลิสล่ะกาซิลิสก็ได้เยอะไปแล้วมั้งนะ
ใช่ครับ
กาซิลิสเนี่ยมุมนี้สวยมากครับ
ขึ้นแล้ว แต่ถึงยุค
แล้วมีตัวหนึ่งคุณยังไม่ได้ไปให้รู้จักก่อน
ให้ผมรู้จักก่อน
ป้ายยามาก่อน
เพราะบางทีในคลิปไม่มีนะอาจารย์
ยังไม่ได้ลงโอ้โหของผมเยอะก็เป็นอีกตัวนี้ที่คนเฝ้าอยู่เขาเรียกว่าฟ้าหม่นหน่อแดงคนก็เฝ้า
ไม่ได้เอาลงไง ครับ
หน่อใหญ่มากลำใหญ่ฟ้าหม่นหน่อแดงเนี่ย
อ่ะอันนี้
นี่คือตรงหม้อเมล็ด เราก็เห็นไหมกำลังแทงหน่อแล้วแต่ยังไม่ขายใครเลยนี่ไอตัวนี้คือกาซิลิสนะแล้วอันนี้ไผ่เลี้ยงสีดำ เลี้ยงสีดำได้มาจากทางใต้นะ
อ๋อ ครับ
เลี้ยงสีดำนี่ตัวนี้ครับมาดูนี่ กำลังจะพามาดูตัวนี้นี่คือไผ่ ด่างเราเรียกว่าย้ายกอด่างดูดิเวลาเขาออกใหม่ดูดิ ออกทองทองด่างๆแล้วนี่เรากำลังจะดูว่ามันตอนได้ไหมเราก็ว่ามันน่าจะใกล้เคียงได้นะ
ครับ
นี่ สวยตัวนี้สวยแล้วห่างดี
ก็คน
แล้วนี่ตัวหนึ่ง นี่ก็กำลังเร่งจำนวนเช่นกันนี่มาดูตัวนี้จ้า ตัวนี้เราเรียกว่ามันหมูสีทองแล้วดูความด่างของเขานะมันครึ่งหนึ่งแต่เรามองใหม่ๆเนี่ยท่าทางมันคงจะยังไม่ค่อยปรับตัวแต่พอหลังปรับตัวได้แล้วเนี่ยเห็นไหมใหม่ๆใบมันโดนแดดแล้วมันไม่ค่อยดี
โอ้มันหมู อ่าฮะ ครับ
พอมันปรับตัวได้แล้วสวยแล้วเห็นไหม นี่
อ่าอ่าอ่า
นี่มันหมูสีทอง พวกนี้ไผ่สังมุนที่เราดกพิเศษหมดเลยเอ้ยไม่ใช่ไผ่สังมุนมาจากเมล็ดพันธุ์คัดของลุงหมดเลยเนี่ยมาลงไว้เนี่ยวันๆนะมานั่งขยายมัน ขยายบินบ้างอะไรบ้างให้มันโต
กำลังอันนี้อะไรนะผม อะไรด่าง
ย้ายโกดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ